สิบบาทครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสด เดี๋ยวจะเล่นกลเหรียญ กลเหรียญ อ่ะมีคนเข้ามาดูหนึ่งคนละ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับ ตอนนี้ลองถ่ายทอดสดดู เวลาเล่นกลเหรียญนะครับ ดูดีๆอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญสิบ จับ จับ จับอย่างนี้ ดูนะครับ ดูดีๆ หมุน เธอจะสังเกตดูว่าเวลาหมุนนะครับ เวลาหมุนเหรียญเนี่ย จับหมุนนะครับ หมุนเหรียญสิบ แล้วหมุนอีกด้านหนึ่งเป็นเป็นหัว หลักการจับเวลากลเรียกกลเหรียญเนี่ยหรือเรียกกลอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ลองดู เอากลไหน กลไฟหน่อยครับ อ่ะ เทพ ไประบายอะไรเนี่ย อะไร พวยอะไรครับ มีคำว่าพวยด้วยเหรอ <laughs> มันจะด่าอาจารย์เปล่าเนี่ย โอ้ยไม่ไหว อันนี้ยี่สิบบาทครับ ใส่ถุงไหมครับ ไม่ต้องนะครับหรือใส่ โอเคครับ โอ้ ฮ่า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  ไอ้พวกด่าขอร้องเลย เมืองไทยไม่เจริญไว้ตรงนี้แหละครับ มาคุยกันดีๆ เอากลไพ่ครับ อ่ะ อยากเล่นกลไพ่เหรอ เอาไพ่หายไหมล่ะ เอาเสกเนี่ยเสกไพ่หาย จับอย่างนี้ แล้วเสกให้มันหาย ไพ่เอาไปโรงเรียนไม่ได้เป็นกระดาษก่อนนะลูก เป็นกระดาษก่อนดูดีๆ บีบ เวลาเล่นเนี่ย เอามือบีบก่อนมือบีบ แล้วบีบอย่างนี้จะเริ่มปุ๊บมันก็จะหายไปไหมครับ เสกกลไพ่ เสกกลไพ่ เวลากลเหรียญเนี่ย ขอแนะนำเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับขึ้นมาอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยกลเหรียญเนี่ยดี วันนี้กะว่าจะมาสอนกลเหรียญ ทะลุฝ่ามือ จับขึ้นมาอย่างนี้ก่อน ตบเหรียญขึ้นมาอย่างนี้ตุ๊บแล้วลงปุ๊บให้มันทะลุขึ้นมาเอาใหม่ จับอย่างนี้นะครับดูดี พลิก แล้วเหวี่ยง เหรียญมันจะทะลุขึ้นมาบนมือ ตัวนี้สด นมลดนมเพิ่ม นมเพิ่มนมลด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ทำง่ายตัวนี้ง่ายเดี๋ยวสอนให้ทำเลยดีกว่า นมลดนมเพิ่มเดี๋ยวสอนให้ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ ที่อยากให้หนูๆทำนะครับคือตัวนี้ กระป๋องแต่ตอนนี้เราไม่ได้แยกร่างอย่างนั้น อ้าวมาแล้วไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวลายมาแล้วด่าของลับอีก <laughs> อันนี้พ่อแม่มันคงลำบากหน่อยนะคนเนี้ยชื่ออะไรนะ รักนะ พ่อแฟนโอ้มันด่าของลับอาจารย์เลย ไม่ได้ว่าครับด่าอยากด่าถ้าสบายใจถ้าพ่อแม่เธอชื่นใจก็เอา ครูละเอื้อม โอ้ด่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปไอ้คนนี้ให้เด็กด้วยนะ แต่หยาบหยาบ กระป๋องตัวนี้สุดยอด เสก ตัวนี้ แล้วเสกไม่ได้หลายๆกระป๋อง จับเนี่ยขึ้นมา ทำก็ง่าย แต่ระวังโดนบาดนิดนึงนะครับระวังโดนบาดมือระวังถูกบาดมือไม่ว่าเล่นเล่นโยนก่อน เสกแล้วก็ขยับปรับอย่างนี้ อ่า เวลากดติดตามกดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่งด้วย นะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้มาเลยเดี๋ยวจะมาสดๆให้ดูอยากรู้อะไรเดี๋ยวอาจารย์ จะมาสอน ไม่เสียเงิน สอนฟรี สอนฟรี เพราะว่าอะไรอาจารย์ไม่ได้ลงทุนอะไรวิชาอาจารย์มีอยู่แล้ว สอนให้ได้สอนฟรี คนที่ชอบด่านี่ตอนแรกบอกว่าจะไปบล็อกบล็อกไปบล็อกอ่ะมันอยากด่าถ้ามันสบายใจก็จ้างมันเถอะ ไอ้ตัวนี้ก็น่าเล่น ไอ้ตัวนี้ เมื่อกี้กลเหรียญแล้วตัวนี้น่าเล่น อันนี้กลกลห่วง ห่วงดูดีๆนะดูดีๆจับ ค่อยๆปล่อย ปล่อย อ่า ตัวนี้น่าเล่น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  นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้ว กดไอ้นั่นด้วยกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง ตัวกระดิ่งเนี่ยกด เดี๋ยวจะ ออกสดทุกวันเลยอะไรนะนมอ๋อนมลดนมเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ต้องสอน ไอ้ตัวนี้เจ๋ง แก้วนมลดนมเพิ่มใช่ไหมครับ เดี๋ยวสอนให้ใจเย็นๆนมเพิ่มนมลด แต่คงไม่ได้สอนวันนี้มันต้องมีอุปกรณ์มา ดูไอ้ตัวนี้ไปก่อน ห่วง ห่วง นะครับค่อยๆลง ค่อยๆลงปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ตัวนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เวลาเล่นนะหนูๆไม่ต้องอะไรมาก ไปหาเชือกล่ม แล้วก็กำไล เอาเบสิกไปก่อนจับอย่างนี้นะลูก กำไลขึ้นมาก่อน พลิกแล้วโยนเข้าไปโยนเข้าไปเนี่ยโยนโยนเลย เห็นไหมโยนเลยเดี๋ยวขายของก่อนเดี๋ยวเมียว่า ยี่สิบบาท สองอันก็สี่สิบ ตอนนี้ทาง YouTube ก็โทรมาหาอาจารย์บอกอาจารย์มันมีรายการสดด้วยโอ้ดีเลยเห็นหน้าตัวเป็นๆ คนอยากจะติดต่อทางโทรศัพท์ ก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สามโทรศัพท์นะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใช้ได้บ้างครับ ไอ ดี ไลน์อาจารย์ก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก สอง หก เจ็ด สอง ไอ ดี อาจารย์มีสองอันนะครับมีหลายๆอันพยายามเอา ไอ ดี ที่ อ่าเห็นด้วยเห็นที่ไหนมากอกเห็นอาจารย์ด้วยไปเห็นที่ไหนครับจตุจักรแล้วครับ อาจารย์จะอยู่จตุจักรแต่ตรงนี้ตำแหน่งนี้อุดมสุข อ่าขอโทษไม่เป็นไรเมื่อกี้มันด่ามาขอโทษไม่เป็นไรหายกันอย่าไปเครียด เวลาจะทำอะไรคุยกันครับพูดกัน นะครับอย่ามานั่งด่ากันเลยขอร้องอยากรู้อะไรเดี๋ยวอาจารย์บอกให้ นะครับอย่างตัวนี้น่าสนใจนะ ตัวนี้น่าสนใจอ่ะดูอีกที ดูอีกที น่าสนใจตัวนี้ แล้วมันลงทุนไม่มากสร้อยเส้นเดียวจับเปิดเปิดเปิด เธอต้องกดติดตามและกดไอ้ระฆังระฆังเขาบอกระฆังเวลาอาจารย์ออกสดอันนี้เธอจะรู้ก่อนคนอื่นเลยตอนนี้มีคนมาดูยี่สิบห้าคน ไอ้ตัวนี้ก็ดีนิ้วขาด นิ้วขาดนี่ก็ดี นิ้วขาดบางคนบอกว่าโอ้อาจารย์เป็นเป็นแล้วเหมือนไหม เป็นแล้วเหมือนไหมมันสำคัญตรงนี้ เป็นแล้วต้องเหมือน นึกออกไหมครับอ่ะดูใหม่ จับ ปิด ปิดปุ๊บแล้วก็ดึง จึ๊ด เป็นแล้วคุณต้องเหมือนอาอาจารย์ครับก่อนผูกเชือกแล้วไม่ได้ผูกอ๋อไอ้นี่ง่าย ไอ้นี่ง่าย อุปกรณ์มีไหมมี ตัวนี้เป็นเชือก ผูกเชือกแล้วไม่ได้ผูกนี่เธอต้องมีแว็ก รู้จักแว็กไหม ถ้าไม่รู้จักรู้จักข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวนะ เชือกอยู่ตรงนี้เอาข้าวเหนียวมาติดตรงนี้ ปั้นมาอันหนึ่ง ติดไว้ตรงนี้ไว้มุมของมันแล้วพลิกอย่างนี้ แล้วข้าวเหนียวติดที่เชือก แล้วก็ผูกอย่างนี้ ผูกอย่างนี้ อ่ะแล้วให้กระดับจับอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ ดึง ตรงนี้มันจะมีข้าวเหนียวติดอยู่เห็นไหม เห็นไหม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ๋งเอาเชือกสีขาวก็ได้เพราะข้าวเหนียวมันสีขาวใช่ไหม ติด แต่จริงๆแล้วที่อาจารย์ใช้ใช้เป็นแว็ก เออรู้แล้วน้องเขียนไม่เป็นไร อาจารย์ไม่ถือหรอก เด็กมันก็เป็นเด็กอ่ะ ด่านิดด่าหน่อยไม่มีปัญหา แต่กลัวพ่อแม่จะเสียใจนะสิ ติดไว้อย่างนี้นะลูกเข้าใจไหมอย่าให้เขาเห็นปังอย่างนี้แล้วเราก็หมุนอย่างนี้นะลูก เห็นไหม โอ้โหตอนนี้ได้สอนเจ๋งๆแล้ว บีบ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเดี๋ยวลูกเอาน้ำมาให้กินก่อน เสร็จแล้วอันนี้ผูกเชือกแต่ยังไม่ได้ผูก ผูก แล้วเราก็ปัดอย่างนี้ใช่ไหมให้เขาดูด้านนี้ดูดีๆจับปิดให้เขาดูด้านนี้ แล้วเราก็ดึง จึก อ่ะงงนะสิ มันมีข้าวเหนียวติดอยู่ตรงนี้ดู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  ถ้าเป็นนักมายากลเขาเรียกว่าแว็กเอาแว็ก เหลือข้าวเหนียวก็ได้ นึกออกไหมจับด้านนี้ให้เขาดูก่อน ม้วนไปม้วนไปอย่างนี้นะม้วนปุ๊บแล้วติดตรงข้าวเหนียวตรงนี้เห็นไหม ติดตรงนี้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  เอาใครอยากถามอะไรรีบๆถามเนอะเดี๋ยวจะปิดรายการแล้ว โอริโอครับโอ้โห หมูตัวนี้โอริโอโอริโอทำจากโอริโอพลาสติก อันนี้ยี่สิบห้าบาทครับ ใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะน้องปลามาอีกแล้วไอ้น้องปลาบอกโทรทัศน์แล้วนี่ออกสดลูก จับนี่ แล้วดึง จึก ข้าวเหนียวอันนี้เฉลยไปแล้วนะ อย่าไปบอกใคร ใครดูรายการสดๆวันนี้กำไรได้ไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์ขายของแป๊บหนึ่งขายด้วยออกรายการด้วยเมียไม่ด่า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
<laughs> น้องปามาวันนี้ผู้ชมกันเร็ว สวัสดีไม่เห็นเลยน้องปามาใกล้ๆ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงน้องปามาดูอาจารย์บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เหรอโอ้โห มาอยากรู้อะไรแก้วนมรสนมเพิ่มใช่ไหมครับเดี๋ยวเอากี่อันครับสองอันหรืออันหนึ่งครับ
เดียวค่ะกำลัง
อันเดียวจะไหนเอาอันนี้ขายดีที่สุดใส่ข้าวใส่อะไรได้ แต่อันนี้จุได้มากกว่าอันนี้สิบบาทนะครับ อาจารย์ต้องทำงานไปด้วยลูกเพราะอาจารย์ไม่มีสตังค์เยอะ ไม่ได้รวยครับ แต่น้ำใจมีเท่านั้นเอง นะครับสอนเด็กโดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัดสงสารมากบางทีอยากเล่นอะไรก็ไม่มีอะไรจะเล่น นะครับ
หนู
เงินเดี๋ยวนี้หายากลูกต้องสงสารพ่อแม่นะครับแล้วมายากลแต่ละอย่างนี่โอ้โห แพงเหลือเกิน ไม่รู้จะพูดยังไงมันแพงจนยี่สิบห้าบาทครับขอบคุณมากนะครับ มันก็ต้องหาเงิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพอาจารย์อาชีพพ่อค้า เป็นพ่อค้าก็สบายอย่างเป็นอาจารย์ก็สบายอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นอาจารย์มายากลนิดหน่อยใน YouTube ตอนนี้เผอิญคนมันเข้ามาดูเยอะโอริโอกี่บาทร้อยนึงแน่ เดี๋ยวจะสอนให้ทำถ้าทำได้ก็ยี่สิบบาทเอง ใจเย็นๆสอนหมดนี่ยี่สิบบาทนะครับรับมาห้าสิบนะครับเดี๋ยวทอนก็ทอนสามสิบนะครับ อ๋ออาจารย์ขายยี่สิบบาทอยู่ครับ สายตรงอุดมสุขขายข้างๆถนนนะลูก อาจารย์ไม่ใช่คนร่ำคนรวย นะครับเห็นใจเพราะอาจารย์อะนะมายากลพลังจิต สอนกลพลังจิต เอาก็ไอ้นี่ไงเออคราวหน้าไอ้หลอดไอ้นี่อะไรอะ ตัวที่เสกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสอนอย่าลืมเวลาเนี้ยสอนกลพิราบโอ้ไม่เอาไม่เอาพิราบ สัตว์มีชีวิตอาจารย์แก่แล้วกลัว กลัวอาจารย์ย้ายของ ขายอะไรเนี่ยอุดมสุขอะไรนะ นมลดนมเพิ่มครับเดี๋ยวจะสอนให้ไอ้คนนี้นมนมลดนมเพิ่มเดี๋ยวจะเฉลยเลยไม่ได้สอนอย่างเดียวสอนทำด้วยไหมล่ะ โอริโอทำยังไงอ๋อทำจากพวงกุญแจครับ พวงกุญแจพลาสติก เดี๋ยวจะมาให้ดู พวงกุญแจต้องไปซื้อตามตลาดนัดนะ ตามตลาดนัดแล้วก็หายางสีขาวแล้วก็รัด หรือกลกัดเหรียญเออกัดเหรียญนี่ก็เจ๋ง กัดเหรียญเอ้ยปาล์มอะไร กัดเหรียญก็เจ๋ง คนกัดเหรียญนี่ก็ใช้ได้ แล้วก็เสก โอ้โห
อ่ะคืออะไรหนู
กัดเหรียญกัดเหรียญตอนนี้สุดยอด ก็แพงเลยเดี๋ยวนี้ขายเหรียญต้องสองร้อยค่าส่งอีกโอ้โหค่าส่งอีกร้อยหนึ่ง แพงแพงหมดคนอะไรนะ เสกผ้าหายอ๋อนี่นิ้วปลอมไงเสกผ้าหาย มีมีมีนิ้วปลอม เสกผ้าหายเหรอ เสกผ้าหายมันใช้นิ้วปลอม
อาจารย์ อย่าบอกนั้นเหรียญนั้นคือโอริโออะ
ไม่ใช่เหรียญเหรียญห้า นิ้วปลอมอ๋อไม่ได้เอามาด้วยนิ้วปลอมไม่ได้เอามา เอาแต่ไม้เท้ามา อะไรนะ อาจารย์ได้กลอะไร โรแมนติกบ้างครับ อาจารย์ ถามมาได้ครับจะถามอะไรอยู่จังหวัดอะไรหรือคะกรุงเทพมหานคร อาจารย์อยู่กรุงเทพมหานคร แก้วนมรสนมเพิ่มอีกนานลูกยังยังไม่มีของ ได้ครับได้โอดิโอจากอาจารย์แล้วครับ อ๋อเหรอครับอ๋อมันมีแจกฟรีระยะหนึ่งเคยแจกแต่ตอนนี้ไม่ได้แจกละ
คอมเมนต์เยอะค่ะ
อะไรนะล้วงเงินจากกระเป๋าเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวก็โดนมันตบกระบาลนะสิ <laughs> อาจารย์มีกล เด็ด ใช่ไหมครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ วันไหน แก้วนมรสนมเพิ่มเหรอเดี๋ยวหาก่อนต้องหาของก่อน เดี๋ยวหาของก่อนแล้วจะสอน กลหลอดกาแฟ กลหลอดกาแฟเหรอเอออันนี้ก็น่าสอนใช้หลอดกาแฟง่ายแต่แก้วนมรสนมเพิ่มเธอก็ต้องไปทำของข้างในมันต้องมีแก้วสองชั้น มันทำลำบากทำลำบากนิดนึง ทำลำบากนิดนึง ส่วนกลเหรียญอะไรพวกเนี้ยก็ต้องไปฝึกเหรียญก่อนลูก เราต้องฝึกลักษณะเนี้ยเนี่ย อ๋อผมชอบกลมาก ชอบก็ต้องคอยไปหยาบต้องฝึกตัวเองครับต้องฝึกนิ้วตัวเองอย่างเงี้ยจับกลเหรียญอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยฝึกกลเหรียญก่อนฝึก ฝึกมือนะครับฝึกมือ อะไรเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องเลยสเปคสปาร์กอะไรเนี่ย อะไรกลนบ บทอะไรครับ กลกัดเหรียญทำยังไงอ๋อมันเป็นเหรียญพิเศษครับเหรียญมันพับได้ลูก ถ่ายทอดสดยังไงก็ตอนนี้ถ่ายทอดสด กล bicycle โอ้โหตั้งตั้งสามร้อยแพง อาจารย์สอนมากลหนังยางหน่อยกลหนังยางเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลหนังยางกลแหวนดีกว่าตอนนี้มีแหวนมากลแหวน กลแหวน ใส่แหวนจับ เสก รับมันจะเข้าไปอยู่ในนิ้ว ใส่แหวน โอ้มีคนด่าอีกเหรอโอ้โหช่างมันเด้อไม่ต้องไปว่าเขาหรอก ใครจะด่าใครจะว่าก็ช่างเขาเด้อ พวกที่ชอบด่านี่สงสัยพ่อแม่เขาลำบากอ่ะอีกหน่อยก็คงลำบาก ทำไงครับแหวนอ๋อนี่ไง จับแล้วหมุนหมุน เวลาหมุนเนี่ยดูดีๆเราจับอย่างนี้ใช่ไหมเราหมุนแล้วก็นิ้วกลางใส่ไปอย่างนี้ ขึ้น แล้วลงอย่างนี้แต่เรามาเราต้องพยายามปิดปิด กระเป๋าไฟนะครับยังไม่ได้มีตัวกระเป๋าแต่ยังไม่ได้ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเล่นกลนี้ดีกว่าฝ่ามือไฟมันกว่า มันกว่าโอเคครับจวนแล้วนะจะถ่ายทอดประมาณยี่สิบนาที อย่าลืมกดติดตาม และกดระฆังระฆังเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาสอน อย่าลืมกดติดตามและกดระฆัง นะครับกดระฆัง นะครับตอนนี้ก็ประมาณโอ้โห แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยยิ่งดีขอบใจมาก เดี๋ยวงานนี้มึงได้สอนกันมันละมันพะยะค่ะมันพะยะค่ะดูดีขยับ จับปึ๊บ ดูใหม่ครั้งหนึ่ง จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้ดูดีๆ ขึ้นมาอย่างนี้ เวียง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 ใส่เข้าไปในนิ้วแล้วลงไปอย่างนี้จับ แล้วเวลาฝึกตัวนี้ฝึกไม่ยาก ต้องเอาแหวนที่พอดีนะครับไม่หลวมไปไม่ฟิตไปไม่ใช่หลวมโคกก็ไม่สวย นะครับ นะครับ นี่ครับดึงอย่างนี้จับขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับจับอย่างนี้ดูดีๆหนึ่งสองสามอ๋อนี่เป็นรายการสด ตัวนี้เป็นรายการสดถ่ายทอดสดสด เสกเหรียญจากมือเปล่าอ๋อเสกเหรียญจากมือเปล่าแล้วมันมันมันหลบไปข้างหลังอะ เหรียญมันหลบไปข้างหลังแล้วมันก็เสกมาขึ้นมามันพลิกไปข้างหลัง ออกมาเวลาเสกนี่มันไม่ได้ยากหรอกออกมาบางคนก็เสกไว้อยู่ข้างล่างมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่แล้วหลบตรงเนี้ยแล้วเราก็เสกขึ้นมาแล้วก็ขยับมาเลย ออกมามันไม่นั่นนั่น จตุจักรไหนครับอ๋อจตุจักรกรุงเทพครับ อยู่ตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพ อนุชานาม สุรินทร์เลย ได้แล้วโอ้โห ลำบากว่ะ ไม่รู้จะสอนยังไงให้พวกที่ชอบด่านี่ แจกมายากลหน่อยครับอ๋อแจกไปแล้วครับแจกจนเบื่อแจกแล้วมันไม่ได้ผลอะไร วันอาทิตย์ครับ ไพ่บินเออเดี๋ยวว่าจะมาสอนไพ่บินดีกว่ามันไพ่บินน่าจะสอน ปากกาแทงแบงค์ ปากกาแทงแบงค์เดี๋ยวนี้แพง ออกมาไพ่บิน สวัสดีครับ ไม่ครับประชดครับอ๋อประชด <laughs> ประชดใครเหรอลูก <laughs> อย่าด่ามากเลยอนาคตคนเรานะคุยกันได้อย่าไปด่าเด้อเดี๋ยวก่อนก็เกลียดเรา ลอยตัว อยากได้ไพ่บินโอ้ยแพงใบละห้าสิบบาท อะไรเนี่ยเสร็จ อะไรอะอะไรว่ามันพูดมันมันกดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อย่าพยายามด่ากันเลยครับเชื่อครูเถอะเรา เป็นเพื่อนกันดีกว่า มีอะไรก็มาคุยกัน นะครับ ออกมา แล้วเราก็จะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เธออยากได้ แล้วไม่มีใครบอกเธอเฮ้ยกลน็อตเออกลน็อตนี่น่าสนใจน็อตพลังจิตใช่ไหม เสกเอ้ย เดี๋ยวจะมาสอนแล้วมาเฉลยด้วยอ่ะ กลน็อตพลังจิตจะจำไว้อย่าเพิ่งจะจำไว้ กลหายตัวว้าว กลนิ้วอุปกรณ์เยอะ ไพ่บิน กลไอ้ไอ้ไพ่บินนี่ มันไหมมันขาดง่ายลูกถ้าลูกเล่นไม่เป็นมันก็ขาดตลอด อยากได้รถไฟ อะไรว่าอยากได้ กลน็อตกลน็อตนี่อะไรเนี่ยอยากเสก ซื้อไพ่บินได้ไหมครับห้าสิบบาทอย่าไปซื้อเลยลูกแพง โอดิโอโอดิโอร้อยหนึ่งว่าเดี๋ยวสอนทำเผื่อจะทำได้ อ๋อเปลี่ยนเสื้อเอ้ยตัวนี้น่าสนใจเออไว้สอนคนเปลี่ยนเสื้อดีกว่าว่ะ เปลี่ยนเสื้อนี่น่าสนใจ อ่าสวัสดีครับ ผ้าหาย ใส่มืออ๋อนี่มันนิ้วปลอม อ่ะผ้าหายใส่มือมันใช้นิ้วปลอมเสกแล้วก็เสกนี้นะอันนี้อยู่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะทำราคาเด็กสักยี่สิบบาท มันมีขายที่ยี่สิบบาทของเด็กๆก็มีเหมือนกันเดี๋ยวจะหาของของถูกๆมาให้
ขายเลยยาวเลย
อาจารย์กี่ปีแล้วคะ หมายความว่ายังไงอาจารย์กี่ปีแล้วคะอายุเหรอ ตอนนี้ก็หกหกสิบสองครับหกสิบสองแก่ละตอนนี้แก่ละ โอเคครับตอนนี้มันประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้ว วันนี้อาจารย์ก็ขอยุติตรงแค่นี้นะครับแล้วก็ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างไปทำให้คนไม่พอใจ แต่จำไว้นิดนึงหนูๆอย่าด่ากันเก่งเลย ด่าไปแล้วถ้าเธอมีความสุขก็โอเคแต่เธอต้องคิดถึงพ่อแม่เธอด้วย นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ่ายทอดใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ถ่ายทอดใหม่เวลาประมาณนี้นะครับ เข้ามาดูกดติดตามกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกระดิ่งเวลาออกรายการสดๆช่วงนี้ จะออกทุกวันเลย เออจะออกทุกวันเลยแล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสอนด้วยขอบคุณครับ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาสอนด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆที่เขาอยากดูมายากล เดี๋ยวพรุ่งนี้ Audio ครับสอนทำ Audio สอนทำ Audio พรุ่งนี้นะครับ จะสอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ บายบาย ขอบคุณครับ ออกรายการโทรทัศน์อยู่เอาถุงไหมคะ ไม่ใส่นะคะ